อุดอุดมานี่มานี่ เอาเปาไปถ่ายรูปกับอุดอุดสิ พี่น้องพี่น้องป้องไปแล้วเบิ่งหมูจีดหน่อย หมูจีดหมูป่าเขาเจ้าเอามาเลี้ยงมันก็เป็นหมูบ้านได้เลยหมูจีดตัวนี้ หมูจีดหมูกระโดนมานี่มานี่มานี่มาอุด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 มากินหญ้ามากินหญ้ามันกินนี่ยังล่ะฮะไปถ่ายรูปกับหมูที่ไป ไปดิเดินไปหามัน เรียกมันแล้วก็ลูบหลังมันลูก อุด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 นั่นไงมันออกมาแล้วมันตกใจเสื้อแดงนะมันตกใจไอ้นนเลยนั่น อุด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  เออ มานี่มานี่อุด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 ตัวแม่ตัวหลังบ่มันไม่นี่ลูกเหรอดือ มีลูกด้วยนี่ ท้องใครออปออยู่ มันออกมาหยังล่ะ บ่ย่านหมากัดเนาะโอ้ย โอ้มันอยู่น้ำกันใครอยู่สันคันมันบ่นั่นหมา ทางอื่นมาเห็นมันก็สิมากัดเอาตายแองแซงละ อัน ขอนตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดเป็นอันบ่อนรับลมบ่อนหยังเด้ของเทศบาล เทศบาลอำเภอเมืองยางนะคะ ทุกคนอันเนี้ย ศาลเนี่ยแต่ก่อนเพิ่น เขาเอิ้นว่านายกเทศบาลคนก่อนนั่นเพิ่นเฮ็ดดีดีเด้ เพิ่นเฮ็ดบ่อนพัก รับลมนู่นนี่นั่นดี อันมันห่างแล้วนั่นเป็นสะพานรับลมเป็นศาลารับลมมันห่างแล้วพี่น้องอันเป็นหยังยายบนมาหยังวะตีบัดนี้วะตี อัน ไปหาหมอแล้วเด้อพี่น้อง ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลอำเภอนะคะโรงพยาบาลเบื้องต้นเฮา ก็ไปขอใบส่งโตเพิ่นเนาะ ไปขอใบส่งตัวเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า หมอก็เลยว่า ก็เราอาการโน่นนี่นั่นทำไมถึงอยากไป อยากได้ใบส่งตัวสาเหตุ เป็นเพราะอะไรโน่นนี่นั่นเนาะ ก็บอกอาการให้เพิ่นฟังบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ให้ผมลองรักษาดูสักอาทิตย์ก่อน ถ้ามันไม่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวผมจะ ทำใบส่งตัวให้ก็เพิ่นก็ถามอาการเนาะ ก็ถามอาการว่าเป็นจังไดจังได เขาก็เลย บอกอาการเพิ่นฟังเพิ่นว่าโอเค เดี๋ยวผมลองใช้ยาให้ยาไป รักษาดูสักหนึ่งอาทิตย์ก่อน ถ้ายังไง เดี๋ยวผมจะ ทำให้ เพิ่นก็อยากแบบว่าอยากลองรักษาก่อนนะพี่น้องแบบว่า ถ้าเฮา ก็คือ เฮาเฮ็ดตามขั้นตอนเนาะเพราะว่าเรามาโรงพยาบาล รัฐบาลพี่น้อง เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอน เพราะว่าถ้า โรงพยาบาลเบื้องต้นส่งไปเลยโดยที่ไม่มีการรักษา ไม่มีการรักษาเลยบ่รู้อีหยังเลยจังซี่นะคะก็อาจจะมีการติเตือนติติงอีหยังก็สิยากเพิ่นนั่นล่ะ บัดนี้ก็เลย เอาเป็นว่าเพิ่นให้ยามากินแบบหนักๆก่อนเลย1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์หลังจากนั้นเราก็จะ มาเจอกันอีกกับหมอหมอนัดอีก1 อาทิตย์มาดูผล มาฟังผลมาเช็คอีกทีมาตรวจอีกทีฮั่นล่ะพี่น้องก็เลยไปตามนั่นเลยยายบลก็ต้องไปกินยารอ1 อาทิตย์แล้วจังมาหาเพิ่นใหม่ อาการดีขึ้นบ่ดีขึ้นจังใด เช้ามาสิปวดหัวคือเก่าบ่หลังจากรับยา ถ้า ก็เว้าโอ้ก็เดี๋ยวจังค่อยเว้ากันอีกพี่น้องมันมาจบเป็นดอก อันพากันออกมาหลังจากไปหาหมอแล้วนี่โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆนี่โรงพยาบาลแล้วก็เป็น ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็เป็นเทศบาลแล้วก็ธกสนะคะอยู่ติดนี่เลย บัดนี้ที่มานี่เป็น สวนของแม่ดอง อันเนี้ยงัวที่ ซื้อให้แม่ดองให้พ่อดองแล้วเลี้ยงไว้ มันกำลังท้อง
แม่นี่กำลังท้อง
แม่นี่สิคลอดแล้วนี่ แม่นบ่แม่นแม่นี่แม่นแม่นี่เนาะสิคลอดเนาะ
แม่ทอดแม่ แม่น
ใส่ละที่คลอดว่างั้นน่ะ
นั่น
เอามาใหญ่ไว้แท้
ได้2-3 เดือน
อ้า ว่า3 เดือน สิเป็น สิใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเหรอฮะเนี่ยน้องพี่น้องโตบักใหญ่เด้อเบิ่ง อันบัดนี้ไอ้งัว อีนางเฟิร์นนี่กะ ท้องแล้ว
ท้องแล้วนี่ใหญ่แล้ว
ท้องแล้ว แต่ว่าอีนั่นตีนั่น สูงเติงเยิงบักใหญ่แต่ว่าบ่ทันได้ ท้องน้ำเขาอยู่ มันใหญ่กว่าอีเฟิร์นเด้
ใหญ่แล้วมันพอมันเป็นเต็มสาวมันสิใหญ่คักอยู่
งัวแค่ ปีกว่า มันว่า2 ปีดีนะตัวน่ะ
นี่ได้6 เดือนกว่า
เออ ปีกว่ายังมา2 ปีกะสิทับประมาณ ปีใหม่แล้วนี่ล่ะนี่ขึ้นเนาะเออ ปีใหม่แล้วก็คือสิขึ้นอยู่นี่
เดี๋ยวก็พอดอกนะ เดี๋ยวน้ำเหี่ยออกธรรมดา
เออ มันใกล้แล้วเฝ้าเด้อนนเด้อเฝ้าเอาน้องมาเด้อเนี่ยถ้าน้ำเมือกมันออกแล้วนี่บ่หลายมือดอก บ่หลายมือ ตัวนี้ก็ใกล้สิคลอดแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิหลังปีใหม่แล้วก็คลอดดอกนี่ก็ออกดอกนี่ตัวนี้ เฟิร์น คำคำคุณคุณออกแม่เพลูกเด้อลูกงามๆเด้ออีหล่ะ ได้เป็นนอเป็นแนว ออกแม่เพลูกต่อไปหน้าเพิ่นงามงาม นี่ล่ะยายบุญมาซื้อไว้ให้เราเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงออกแม่เพลูกกะตัวใดมัน นั่นก็ขายไป เอาลูกมัน ขายไปหรือน่ะก็ให้มันแพร่ไป
นี่ก็ทับได้วันที่19 ออกมือรถมาทับแล้ว เดี๋ยวได้แม่สาวท่านทับ
ถามแล้วว่าสิเอาอีกบ่โอ้ยบ่ไหวเลยแล้วว่าจังน้อยก็ออกมาอีกก็สิได้หลายตัวมันก็ออกแม่แพร่ลูกเนาะ
แพ้ลูกเนาะ
คันสิซื้ออีกก็ย่านบ่ไหวได้สิออกมาใหม่อีก ก็เอาซ้ำแห้งเจ้าของมีนี่ล่ะณตอนนี้ก็5 ตัว กำลังสิออกอีกก็สิเป็น6 ตัว
ปีใหม่ก็อีกแม่นึงก็เป็นเจ็ดตัว
เนี่ย ปีใหม่แล้วก็อีกอีนั่นอีกก็สิ7 ตัวบัดนี้อีรุ่นมันน่ะก็สิทับอีกบัดนี้ก็สิเอ้ย
ทับปีแล้วคุย ปีหน้าเดือนมิถุนายน
บัดนี้ก็สิทับอีก2แม่นบ่ล่ะ
เออ
สิทับอีก2ก็สิโอ้ยปีหน้านี้ได้เป็น10มาเท่าไป จังอีเฟิร์นออกแล้วก็ ปีหนึ่งได้น้องแล้วก็ทับมาอีกจังเสียวเจ้าว่า
แม่น อยู่ได้2 เดือนก็ทับกันขึ้นอีก เดือนสองเดือน
ลูกออกแข็งแรงแน่ละมันก็ทับอีกจังเสีย คันเฮามีกำลังเลี้ยงก็คือมันก็ออกแม่แพร่ลูกกันละ ก็ขายออกไปถ้ามัน เมื่อยมันหลายเขาก็ขายออกไปก็เป็น กำไรไปตัวแม่มันก็เป็นทุนไว้อันนะพี่น้องอันนี้คือ
ผมก็ให้เขาดี
เลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวมันก็ออกแม่แพร่ลูกกับนี่ล่ะ ทุนกำไรก็อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในแห้งเฮานี่ล่ะ ส่วนสิได้ลูกกับปีหนึ่งจังค่อยได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าเฮามีแม่มัน4 ตัวก็ได้ปีละ4 ตัวจังเสียคันเฮามีแม่พันธุ์มัน4 ตัวเฮาก็ได้4 ตัวจังเสีย
ดีให้เจ้าของ
บ่ได้มาทายบ่ได้มาหาเราญี่ปุ่นกะ มาซื้อไว้ให้แล้วก็บ่ได้มาเบิ่งเลยแล้วให้พ่อแล้วจัดการเลยให้พ่อแล้วเบิ่งเอาหยังเอา
มีแฮง
แล้วก็ดีแล้วก็เบิ่งดีแล้วใส่ใจกับงัวกับหยังงัวเราบ่จอยเด้งัวเราบ่จอยมีแต่ตัวอ้วนอ่อนอเอแน่ พุ่นน่ะโอ้ยเหนียงข้อเพิ่นน่ะ ใหญ่คักอยู่เด้นั่น ขนาดว่า2-3 เดือนยังใหญ่คักปานนั้นแหละ หัวก็ออกว่างใดนี่นึงกินน่องไปหัวก็นั่นว่างใดนี่นึง ใหญ่แล้ววันนี้แม่ เสียงอีกา อะไรยายบนกะจีไปกินยารักษาตามหมอให้ ดีบ่ดีจังใดหมอว่าอีกอาทิตย์หน้าอีก1 อาทิตย์เจอกันค่ะอีกอาทิตย์เจอกันครับภาษาหมอก็บอกดีดีหมอ <laughs> หมอแล้วก็เป็นอ่อนแอนเว้า ม่วนคักหมอก็ได้ ก็สิตาม ขั้นตอนเพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เอานี่ก็พามาเบิ่งงัวพาไปเบิ่ง อันนั้นยังสิไปเบิ่งหน้าบัดนี้พี่น้องที่แล้วก็กว้างขวางดีแต่ผลอีกกับเจ้าหนึ่งเจ้านั้นก็เป็นญาติพี่น้องกันนั่น ก็เต็มคอกอยู่นั่น เต็มคอกอยู่ งัวเราที่ก็แม่นเบิดแล้วของเพิ่น
แข็งแล้วก็สิเฮ็ด
ไปเอาเฟียง เอาเฟียงอันเขาเกี่ยวใหม่ๆมันหอมตัวพี่น้อง เขาเกี่ยวใหม่มันหอม เขาเจ้าอัน ทางนี้เขาเจ้าบ่ใครปล่อยมีแต่เอาไว้ในคอกหาเฟียงหาหญ้าให้กินเอา อะไรครับ บ่มีคนอยู่เถียงนาเนี่ยบ่มีคนอยู่ยามมื้อแลงก็ปิดไว้เปิดไฟไว้ ยามมื้อเว้นพอแล้วก็มาอยู่เฮ็ดกอกกแก๊กแก๊กหาหญ้าหาหยังให้งัวอยู่กับงัวนี่เหลือแล้วก็ได้ พอดองก็ได้ พากันอยู่จั่งซี้แหล้วอยู่น้ำไร่น้ำนาเนาะชาวไร่ชาวนาก็จั่งซี้ตัวมีความสุขอยู่กับไร่กับนานี่แหล้วกบเบิดแล้วบ่
บ่เลยเลยเป็นพันมันน้อย
เออจักหน่อยฝนตกนี่ อัน เอาอันสังกะสีเปิดน้ำใส่สังกะสีตัวมันตัว เออเพิ่นว่าคันอยากให้มันออกนอกฤดูอ่ะ เอาสังกะสีอัน เปิดน้ำให้มันดังซาซาคือฝนตกนี่เพิ่นก็ฮ้องมาโค้มกันนั่นตัว เพิ่นก็ฮ้องโค้มกันเพิ่นก็ เซิงกันแล้วเพิ่นก็ไข่ซั่นตัว กบพี่น้องกบเลี้ยง
ดีดอก
แต่ว่ากบเลี้ยงมันจังมันอยู่แบบนี้มันคือกบอ่านน่านแหละ บ่หลายตัวอยู่บ่เห็นดอกมันคาตะไคร่ หลายตัวอยู่กบพี่น้อง เก็ดบ่อพลาสติก บ่อพลาสติก เอากบเอาหยังเลี้ยงเอา เพิ่งบักลิ้นฟ้า
ดินฟ้าดกๆ
เอออยู่หันบักอ้อปลูกไว้สองต้นก็ได้กินของมันแล้วตัวล่ะมันปลูก2 ปี
ผมตัดแล้วมันแตกมาดีเถอะ
เออดีแล้ว
มันแตกออกหลาย
มันแตกวันนี้ได้หลายกิ่งหลายช่อก็เก่าก็กินลงไปติละบัดนี้เนาะ นกกินเลย สิพากันไปต่อเลยบัดนี้แล้วแน่เลยเจ้าเอารถหยังมาจะหยังมาติ
ใส่ติดสาทำเราให้มา
โอ้ใกล้สิแล้วเราบ่
บ่ผมให้เขาเปลี่ยนท่อน้ำเด้อท่อมันแตก
เออท่อมันแตก
ท่อ
มันดังปอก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 
300เขาเปลี่ยนท่อ
เออสามก็จะเดียวตัว
ป้าบ่ได้ผมให้ย่าป้าที่นี่แหละมันป้าบ่อยู่
นี่ เราสิถอดออกเปลี่ยนให้ใหม่เลยแม่นบ่
ครับ
เออ
พอมันใน ตรงนั้นมันแตกเลย ผมจะเอามาเชื่อมแล้วมันเชื่อมบ่ได้
อืม
มันเลยบ่มีแรงอัดไงล่ะ
เสียงมันดังปอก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 อยู่นั่น
เสียงรถนะแบบนั้น
แล้วก็เลยสิเปลี่ยนท่อไอ้น้ำมันเดแล้วเปลี่ยนให้บ่
มันเปลี่ยนบอกแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนท่อเปลี่ยนยาง
แค่นั้นแหละ ยางนอก
ยางนอกยางในของเฮาก็สิเราก็สิบวกนี่หั่นล่ะก็มื้อนั้นก็1,400เด้นั่น มอเตอร์ไซค์นั่น 1,400ได้นั่น
แม่นแล้วมันหลายอย่างอันนี้ท่อ
แล้วอ่ะใส่ตะแกรงหนาให้ตะแกรงแล้วก็เอาหมู260นั่น ตะแกรงแล้วก็กระจก แล้วก็สเตอร์ แล้วก็เบรกหน้าเบรกหลัง
รถนั่น
แล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันอันนั้นไอ้ยังน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครบชุดน่ะนะ
มันเชียงก็ มันเชียงก็ร้อยมัน
มัน 1,400 1,440แล้ว
เขาถ้า มันเชียงมันร้อย มันเชียง120ถ้าเองเปลี่ยนเองก็100เดียว
มันสิไปแพงตัวสเตอร์ไง
ครับสเตอร์แพงสเตอร์
เออ
700ละ
มันแพงตัวสเตอร์แล้วเปลี่ยนสเตอร์ออกให้แล้วก็เบรก
ผมเปลี่ยนทั้งชุดนี่ทั้งชุดนี่700
ผ้าเบรกหน้าหลังอีกคู่หนึ่งเลยอีก
อันนี้ก็มี
ครบชุดเลยโลออกมือวะมือก้อนน่ะนะครบชุดเลย1,400แหม 1,440แล้วลดให้40
อันนี้มีทอเลย 300 ผมถามอยู่เอาจะ เนี่ย
บาท
ผมถามว่าจะ200ไว้ตะกี้200เท่านี้บ่ได้ตัว ที่ไว้ว่ามันว่า
อืม
ท่อนะเอาเปลี่ยนรถมันดังมัน